สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะประเด็นสังคมเช้านี้อยู่กับยุ้ยชมัยพรเห็นประเสริฐค่ะถ้าพูดถึงอาชีพเกษตรกรนะคะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่อยู่คู่กับคนไทยเรากันมาอย่างช้านานในทุกยุคทุกสมัยค่ะอาจจะด้วยความที่ในประเทศไทยของเรานั้นมีลักษณะภูมิศาสตร์ที่เหมาะสมกับการเพาะปลูกและอาชีพในส่วนของเกษตรกรและการทำเกษตรกรรมนั้นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนทั้งสังคมแล้วก็เศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะด้วยการปรับตัวของเกษตรกรในปัจจุบันก็มีการนำแนวคิดที่มีชื่อว่าโคกหนองนาโมเดลเดินตามศาสตร์ของพระราชาโดยเป็นการทำเกษตรแนวใหม่ที่ยังคงยึดหลักแนวเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ค่ะ โดยการจัดการพื้นที่ซึ่งเหมาะสมกับพื้นที่การเกษตรค่ะโดยผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้านที่อยู่อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่นั้นๆนะคะเป็นการใช้ธรรมชาติให้จัดการตัวเองโดยมีมนุษย์เป็นส่วนส่งเสริมให้เกิดผลสำเร็จเร็วขึ้นอย่างเป็นระบบและเกิดประโยชน์ในด้านการเกษตรโดยหลักกสิกรรมธรรมชาติอย่างยั่งยืนค่ะมีการแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วน 30% สำหรับแหล่งน้ำโดยการขุดบ่อถ้ำหนองและคลองไส้ไก่ 30% สำหรับการทำนาปลูกข้าวอีก 30% สำหรับทำโคกหรือว่าป่าค่ะปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างก็คือปลูกไม้ใช้สอยไม้กินได้และไม้เศรษฐกิจเพื่อให้ได้ประโยชน์คือมีกินมีอยู่มีใช้มีความสมบูรณ์และความร่มเย็นและอีก 10% สำหรับที่อยู่อาศัยเลี้ยงสัตว์เช่นไก่ปลาวัวและควายเป็นต้นค่ะโดยการออกแบบพื้นที่โคกหนองนาโมเดลนะคะหลักใหญ่สำคัญจะนึกถึงก็คือความคำนึงในการถึงภูมิสังคมเป็นสำคัญค่ะ ภูมิหรือว่าภูมิก็คือสภาพทางกายภาพนะคะเช่นสภาพดินน้ำลมส่วนสังคมก็คือวัฒนธรรมความเชื่อภูมิปัญญาดั้งเดิมที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆค่ะซึ่งหลักในการออกแบบจะให้ความสำคัญกับสังคมมากกว่าภูมินะคะคือต้องออกแบบตามลักษณะสังคมและวัฒนธรรมของคนที่อยู่ถึงแม้ว่าจะมีประเทศภูมิประเทศที่เหมือนกันก็ตามแต่หากลักษณะสังคมที่มีความแตกต่างกันการออกแบบก็จะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ โดยหลักการสำคัญของโคกหนองนาโมเดลนะคะก็คือการเก็บกักน้ำที่ไว้ให้ใช้อย่างเพียงพอซึ่งการออกแบบพื้นที่จะให้ความสำคัญต่อการเก็บน้ำอยู่3ส่วนหลักๆด้วยกันค่ะได้แก่เก็บน้ำไว้ในหนองโดยการขุดหนองจะต้องขุดให้คดโค้งแล้วก็มีระดับตื้นลึกที่มีความแตกต่างกันไปในแต่ละจุดค่ะซึ่งก่อนขุดจะต้องมีการคำนวณปริมาตรน้ำที่สามารถเก็บได้ในหนองเพื่อให้พอใช้งานได้ค่ะ อย่างที่2คือการเก็บน้ำไว้บนโคกทำได้โดยการปลูกป่าแล้วก็เก็บในระบบรากของต้นไม้ที่ปลูกไว้5ระดับได้แก่ไม้ระดับสูงไม้ระดับกลางไม้ชั้นเตี้ยไม้เรี่ยดินและไม้หัวใต้ดินค่ะไม้แต่ละระดับควรจะมีไม่น้อยกว่า21ชนิดเพื่อสร้างความหลากหลายของระบบรากเมื่อฝนตกลงมาระบบรากจะช่วยอุ้มน้ำไว้ในดินค่ะ และอย่างที่3เก็บน้ำไว้ในนายกคันนาให้สูงและกว้างสามารถเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฝนทิ้งช่วงและนอกจากนี้เรายังสามารถปลูกพืชผักไว้บนคันนาได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งในโครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะเป็นโครงการที่ชาวหุบกระพงนั้นก็รู้สึกปลื้มปิติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยปัญหาเรื่องน้ำและชีวิตความเป็นอยู่ของชาวหุบกระพงและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการบริหารจัดการน้ำในโครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีและทอดพระเนตรอ่างเก็บน้ำห้วยทรายหุบกระพงหนึ่งในจำนวน3อ่างซึ่งถือว่าเป็นต้นทุนน้ำในการประกอบอาชีพของชาวหุบกระพงค่ะทรงใช้เวลานานเพื่อทรงรับฟังการบรรยายสรุปภาพรวมของโครงการและได้มีพระราชดำรัสนะคะถึงเส้นทางน้ำเครือข่ายอ่างพวงด้วยความสนพระราชหฤทัยเพื่อให้การแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำนั้นมีความก้าวหน้าช่วยเหลือชาวหุบกระพงได้อย่างทันท่วงทีและเป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามภาพพระราชกรณียกิจและพระราชหฤทัยที่ตั้งมั่นสืบสานรักษาและต่อยอดงานพัฒนาตามแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ในสารคดีเฉลิมพระเกียรติใต้ร่มพระบารมีตอนสืบสานสายน้ำเอื้อชีวิตชาวหุบกระพงค่ะ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีปัญหาการขาดแคลนน้ำภายในโครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีวันนี้ได้รับการแก้ไขตรงตามความต้องการของราษฎรนำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำได้อย่างมั่นคง โฉนดที่ดินบริเวณหุบกระพงจำนวน3ฉบับในพระปรมาภิไธยรวมเนื้อที่ 12,079 ไร่ 1 งาน 82 ตารางวาเกี่ยวร้อยไว้ด้วยเรื่องราวแห่งพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงมีต่อชาวหุบกระพงที่ต้องประสบปัญหาไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเองขาดแคลนแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรได้เข้ามาอยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินพระราชทานก่อเกิดเป็นโครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีซึ่งได้รับการพัฒนาต่อยอดอยู่ตลอดเวลาและได้สร้างเกษตรกรต้นแบบที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขจากการน้อมนำแนวพระราชดำริไปใช้ในอาชีพและชีวิตและเมื่อจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นความต้องการใช้น้ำก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยและปัญหาการขาดแคลนน้ำก็ตามมาซึ่งน้ำก็เป็นหัวใจของการพัฒนาและการใช้ชีวิตที่ยั่งยืนของชาวหุบกระพง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันท่านทรง ตั้งให้ดำเนินการเรื่องของ โครงการพระดำริเพื่อติดตามต่อ แล้วก็ท่านได้โปรดเกล้าให้ดำเนินการขุดลอกอ่างเก็บน้ำซึ่งอยู่ในพื้นที่นี้ประมาณสัก6แห่งนะครับทางด้านชลประทานก็จะทำเรื่องของระบบ ส่งน้ำทางท่อก็จะทำให้การเพาะปลูกการดำรงชีวิตต่างๆจะดีขึ้นอย่างมากครับ
แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเข้าใจและเข้าถึงแนวทางการบริหารจัดการน้ำซึ่งอาศัยต้นทุนน้ำจากอ่างเก็บน้ำภายในโครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หุบกระพงได้มีพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำนำไปสู่การพัฒนาแหล่งน้ำขุดขยายอ่างเก็บน้ำจำนวน3แห่งซึ่งได้แก่อ่างเก็บน้ำห้วยแก้วอ่างเก็บน้ำหุบกระพงได้ดำเนินการแล้วเสร็จส่วนสำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยทรายหุบกระพงกำลังดำเนินการซึ่งเมื่อแล้วเสร็จทั้งหมดจะสามารถบรรเทาปัญหาเรื่องน้ำให้กับชาวหุบกระพง
ตรงนี้เป็นที่ทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ให้ชลประทานได้มาขุดขยายอ่างเก็บน้ำนะทั้งลึกขุดทั้งกว้างก็ทำให้ปริมาณน้ำที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี้เต็ม 100% ตอนนี้ก็มีการใช้น้ำไปก็เหลือประมาณสัก 50% ก็ถือว่าเราแก้ปัญหาภัยแล้งได้อย่างสมบูรณ์แบบในที่ผ่านมาและคาดว่าถ้ามีการวางท่อผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำแก่งกระจานมาเติมที่ห้วยตะแปดแล้วก็มีระบบท่อผันน้ำมาลงที่ห้วยสามบุกพงก็จะเป็นการแก้ปัญหาเพื่อความยั่งยืนเรื่องภัยแล้งเรื่องบรรเทาน้ำท่วมเพชรบุรี
ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่าน ชาวบ้านหุบกระพงก็ ยินดีแล้วก็ดีใจพระองค์ท่านก็ให้กำลังใจพวกเราในการทำกินเราก็นำสิ่งที่พระองค์ท่านมอบให้พวกเราตรงนั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันน้ำที่เราได้รับตรงนี้ก็จะใช้อย่างมีคุณค่าใช้เป็นประโยชน์ มากยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
และเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2563 หัวใจของชาวหุบกระพงได้เปี่ยมล้นด้วยความปลื้มปิติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยในปัญหาเรื่องน้ำและชีวิตความเป็นอยู่ของชาวหุบกระพงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยทรายหุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีทรงรับฟังการถวายบรรยายสรุปการบริหารจัดการน้ำในโครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หุบกระพงและการดำเนินงานเส้นทางสายน้ำของโครงการเครือข่ายอ่างเก็บน้ำอ่างพวงตามแนวพระราชดำริ ที่มีความสำคัญด้วยหลักการผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำที่มีศักยภาพดีกว่ามาช่วยเหลืออ่างเก็บน้ำที่มีศักยภาพน้อยกว่า โดยในปัจจุบันเครือข่ายอ่างพวงในโครงการได้อาศัยน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยไทรงามอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พันลงมาที่อ่างเก็บน้ำห้วยไม้ตายอ่างเก็บน้ำทุ่งขามอ่างเก็บน้ำห้วยตะแปดและอ่างเก็บน้ำห้วยทรายหุบกระพงแห่งนี้ โดยมีระบบท่อส่งน้ำเชื่อมโยงกันซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงเข้าพระราชฤทัยในภาพรวมในการบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริเป็นอย่างยิ่ง
น้ำต้นทุนก็คือได้นี้ก็เป็นการผันจากแก่งกระจานมาเสริมได้อยู่ส่วนหนึ่ง
พระพุทธเจ้า
พอขุดลึกลงไปสัก2 เมตรไปจะกลายเป็นน้ำกร่อย
อ๋อที่ตชดใช่พระเจ้าค่ะ
วันนี้จะเจอปัญหานั้นไหมคะ
อันนี้ไม่มีครับอันนี้
เพราะว่าเรารับน้ำจืดจาก
ใช่ครับจากภูเขาจากต้นน้ำ
แล้วก็น้ำจากแก่งเขื่อน
ใช่ครับพระเจ้าค่ะ
ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำกร่อยเวลา
ไม่มีพูด
แจกไปที่เกษตรกร
พระเจ้าค่ะ
ประจวบนี้น้ำท่วมบ่อยถ้าท่วมก็ท่วมแบบว่า
ที่สำคัญ สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงใช้เวลายาวนานในการทรงงานด้วยพระราชฤทัยตั้งมั่น
ท่วมเยอะ จะได้ไม่มีฤดูแล้ง ได้น้ำที่มีคุณภาพ
สนองพระราชดำริ
เราช่วยอุ้มน้ำด้วย
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อการบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำของชาวหุบกระพงและทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีให้เป็นแหล่งสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างสุขแก่ราษฎรในพื้นที่สืบไป
ไม่จำเป็นไม่ต้องไปไกลจากแถวนี้ก็ได้
ด้วยพระบารมีและพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีโครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีจะยังคงเป็นร่มพระบารมีเอื้อประโยชน์สุขให้กับปวงประสบกนิกรและชาวหุบกระพงอย่างมั่นคงตลอดไปสวัสดีค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและสนพระราชหฤทัยในการสืบสานพระราชกรณียกิจต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงตั้งพระราชหฤทัยมุ่งมั่นสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อประโยชน์สุขของราษฎรอย่างแท้จริงค่ะนี่คือประเด็นสังคมที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะแต่ว่ายังมีหลากหลายเรื่องราวที่นำมาฝากจากทั่วไทยติดตามกันต่อในช่วงซีซันวาไรตี้ค่ะ